อ่ะเริ่มลูก New กับ
โอ
O very good อ่ะต่อดีๆลูกต่อดีๆอ่ะโอเคอ่ะต่อไปหยิบ quiet quiet ตรงข้ามกับ loud โอ้เสียงดังกับเงียบอ่ะต่อไปลูก tall สูงสูง
ทอเตี้ย
tall สูงตรงข้ามกับ
เตี้ย
เตี้ย <laughs> very good short ลูก
ดิ
เยี่ยม
จังหยิบเองนะเดี๋ยวดิจังต่อให้
โอเคเก่งจ้า <laughs> เก่งมากแล้วนั้นอะไรอ่ะ นี่อะไรกับอะไร in
เอ็น
กับ in กับอะไรลูก in กับ out อ่ะต่อไปต่อไป big
Small.
small โอเค very good อ่ะโอเคอ่ะต่อไป over over กับอะไร ตรงข้ามกับอะไรลูก over กับ under พูดได้ลูก under อ่ะต่อไปลูก shut very good shut open อันต่อไป black black ตรงข้ามกับอะไรลูก black ตรงข้ามกับอะไร
White.
white very good อ่ะโอเคอ่ะต่อไป
Black white. มืดสว่าง
มืดสว่าง very good อ่ะต่อไปอันนี้ wet wet
เว็บ ได้
very good
เว็บได้
เยี่ยมเยี่ยมเปียกกับแห้งนะอ้าวอันนี้ up up กับ up กับ down จังพูดด้วยสิลูก up กับ down อันนี้
Up up up.
front
One at back.
front กับ back very good อันนั้น long
ตรงแอคชั่น
long กับ short โอเคเดี๋ยวนี้นะ
อันจะนำ
เอาเดี๋ยวมีวางนี่ก่อน
กระโดดได้ด้วยอ่ะ
อันไหนกระโดดได้ด้วยหาวแล้วเหรอลูกแป๊บหนึ่งมีเรียงนี่ก่อนนะ อ่ะลูก อ่ะเริ่ม
ป่า
อ่ะ ลิวจ้าง
ครูปามาส่งเลยจัง
เอาลิวจ้างเริ่มลูก อ่ะหยิบลูกหยิบหยิบ เอาเร็วๆอันนั้นอะไร thin thin กับ thick โอเค บางกับหนานะลูกเนอะอ่ะโอเค good boy อ่ะอันต่อไป push push
มามีพูดสิ
push <laughs> อันนี้ push <laughs> push ตรงข้ามกับอะไร เอาหาเร็ว พูยังพูดด้วยลูกพู very good อ่ะต่อเร็วต่อต่อ โอเค good boy top top ตรงข้ามกับ top ตรงข้ามกับอะไร bottom อ่ะ โอเค very good อ่ะต่อไป O คนแก่ ตรงข้ามกับ
นี่
คนหนุ่มๆแข็งแรงอยู่เลย คนไหนแข็งแรงนะ ไม่ใช่ลูก
คนไหนอ่ะ
คนไหนอะ
ไหนอ่ะ
อ่ะไม่ได้ข้ามก่อนลูก อ่ะ heavy หนักหนักตรงข้ามกับอะไรลูก
เบา
อันไหนเบา โอเค อ่ะ อันนั้น wide กว้าง กว้างมากเลยตรงข้ามกับ แคบ narrow โอเค very good อ่ะ คนนี้ คนนี้อะไรเนี่ย คนนี้ fat
ผอม
fat ตรงข้ามกับ ดูทั่วๆลูก fat ตรงข้ามกับ thin ผอม อ้าว คนต่อไป ugly ว้าย น่าเกลียดจังเลย น่าเกลียดตรงข้ามกับอะไรนะ น่าเกลียดตรงข้ามกับอะไรลูก อ่ะหนูดูรูปสิ น่าเกลียดตรงข้ามกับอะไรบ้าง น่าเกลียดตรงข้ามกับคนสวยไหม อ่ะลูกต่อเลยครับ
ไม่ใช่
ต่อเลยครับ เอาเร็วเร็วจาง ได้ไหม ไม่ได้ข้าม ไม่ได้ข้าม clean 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 ตรงข้ามกับ
ดูดิ
แล้วอยู่ไหน clean ตรงข้ามกับ แล้วอยู่ไหนลูก อ่ะต่อเลยลูกต่อ โอเค อ้าว อันนี้
ไก่
ไก่ ไก่ตรงข้ามกับ
นี่นี่
อ่ะ โอเค ไก่ตรงข้ามกับใกล้ อ้าว อันนี้ อะไรเนี่ย high high ตรงข้ามกับ
ช่วย
low high กับ low อ่ะ อันนั้น left left กับ
ไหล
very good อ่ะ อันนั้น ugly ugly ตรงข้ามกับอะไร pretty อันไหน pretty very good ใช่ น่าเกลียดตรงข้ามกับสวย